สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปส่องคนรักเก่าของธาตุน้ำนะคะเพื่อนๆธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีน ราศีพิจิก หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา ส่วนวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้พลังงานนี้นะคะ ก็คือคลิปส่องคนรักเก่านะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ คือคนที่จบไปแล้วเลิกไปแล้วหรือรักๆเลิกๆนะคะเพื่อนๆก็ส่องได้เช่นกัน แต่ส่องอย่างมีวิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าพลังงานนี้มินจะอ่านตามพลังงานที่เปิดได้นะคะ ไม่ว่าจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครก็คือพลังงานโดยรวมนะคะเพื่อนๆนะ อย่าเอาการดูดวงทั้งหมดไปตัดสินใจว่าเป็นของเราดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะ ใบแรกของคุณเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะ นะคะ หนึ่งถ้วยเพื่อนๆนะคะ โยกกับ นะคะ Empress โยกกับ Emperor Knight ถือถ้วยด้วยนะคะสองถ้วย ถ้าใครมีปัญหาช่วงนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะคนที่ รักๆเลิกๆช่วงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ แต่อาจจะไม่ตรงกับคนที่เลิกกันไปนานก็ได้นะ หรือบางทีไม่แน่นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมามีคนที่ไปอธิษฐานขอพรว่าอะไรไว้นะคะเนี่ย calling in your soulmate เนี่ย ไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องเรียกหา ถ้าคนโสดนะคะ อันนี้ก็บอกเหมือนกันว่าถึงเวลาจะมาเอง นะคะ past life เพื่อนๆ past life คือสิ่งเก่าๆบางอย่างที่เคย พวกคุณอาจจะเคยละเลยกันที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ เพราะเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ จะมีคนที่ย้อนกลับมา แต่ว่า นะ The Lover นะไพ่ตกตำแหน่งใบที่ 10 ด้วย ชาวธาตุน้ำช่วงนี้เสน่ห์แรงมากๆ มินบอกเลยว่าเสน่ห์มาก มีคนจะเข้ามาจีบคนมาชอบคุณเยอะ บางคนเป็นคนที่ ต่างประเทศได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยต่างประเทศต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ บางท่านอาจจะมีทั้งคนเก่าวนกลับมา มาง้อมาขอโอกาสคุณนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ แต่ไม่ว่าจะยังไงมินว่ามันเป็นไพ่ที่ดีสำหรับคุณนะ เงินทองคุณหวังถึงการเงินการทอง ที่มั่นคงเรื่องเงินก็มีโอกาสนะเพื่อนๆ บางคนอยากได้บ้านมีโอกาสเก็บเงินเก็บทองได้ หรือคุณอาจจะขายนะคะ ขายที่ดินนะคะ เป็นนายหน้าหรือบางสิ่งบางอย่างเนาะนะคะ มีโอกาสหรือบางท่านรอเดินทางต่างประเทศนะ เอกสารนะคะวีซ่านะคะ ตรงนี้นะมันเป็นโอกาสที่ผ่านนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ บางคนก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับ ต่างประเทศนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือองค์กรต่างประเทศต่างชาติก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนะคะ รับราชการหน้าที่การงานโตนะคะเมนบอกไว้เลยนะคะ เหนื่อยอะไรมาเยอะแล้วมันถึงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราสบายๆธาตุน้ำทุกท่านคุณคือทุกธาตุนั่นแหละเนาะแต่ว่าไพ่ของคุณขึ้นมาบอกคุณมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของคุณ เราเป็น The Star เรามีดวงดาว เรารักใครแล้วรักจริง รักแล้วเราทุ่มเทเพื่อนๆ เราอยากได้คนที่ไหนที่เข้ามาแล้วต้องชัดเจนกับเรา บางท่าน The Magician นะ คุณชอบดูไพ่ชอบดูหมอเนาะช่วงนี้ นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะชอบที่จะเรียนด้วยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ บางท่านเป็นคนมีเซนส์นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะ ที่เป็นยังไงบ้างถ้ามีปัญหากัน จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ นะคะ มีโอกาสได้กลับมาเพื่อคืนดี มีโอกาสได้กลับมาเพื่อนะคะได้ปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงขึ้น แต่ว่าอันนี้มันอยู่ที่คุณนะคะ ว่าคุณจะเลือกอะไรนะคะบางท่านมีทั้งคนเก่ากับคนใหม่คุณเลือกด้วยเหตุผลนะคะเพื่อนๆ เหตุผลที่ ใครรักเราแล้วเขาให้เกียรติเราเขาใครชัดเจนกับเรา เราอยู่แล้วเรามีความสุขนะคะ หมายถึงต้องใช้ทั้งเหตุผลและหัวใจควบคู่กันไป แต่อยากบอกนิดนึงคนเราผิดพลาดได้ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะทุกคนไม่ perfect นะคะ แต่ไม่ใช่ว่า ผิดหลายครั้งจนซ้ำซากเราก็ยังให้อภัยอันนี้เราต้องใช้เหตุผลนะคะ ต้องใช้ความคิดในการตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าเราจะเลือกความสุขของเรา แต่จะมีคนเข้ามาพร้อมที่จะให้เกียรติและมั่นคงชัดเจนกับเรา หรือบางท่านกลับมาจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ เพื่อนๆตรงนี้มีคนมาง้อมาขอคืนดีกับคุณ นะคะ เขารู้สึกเขาบอกว่าคุณนี่แหละคือความเนี่ยคุณอาจจะเคยคบกันมานานอยู่กันมานาน นะคะ หรือสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะก็ได้ หรือไม่ก็ พวกคุณอาจจะพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังคิดว่าคุณเป็น Empress ของเขา การที่ไม่มีคุณทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและเหงา เพื่อนๆตรงนี้นะ คะ ตรงนี้ขึ้นมามาดูกันนะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ชาวธาตุน้ำนะคะสองคนรักเก่าเนาะนะคะ หรือที่ผ่านมาบางคนอาจจะเจอคนที่รู้สึกว่าใช่ แต่ในเวลาที่ไม่ใช่เราต้องตัดสินใจว่าเราจะหลุดแล้วคุณจะได้พบรักใหม่นะคะเพื่อนๆนะเนี่ย หนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้พบรักใหม่อาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติ คนที่คุณอธิษฐานขอพรทุกคน มีความหวังนะเพื่อนๆนะคะไม่เราอยู่ได้ด้วยความหวังและกำลังใจเนี่ยจะมีคนเข้ามารู้สึกดีกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ อาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนการเป็นกัลยาณมิตรเข้ามาในลักษณะเพื่อนนะคะตรงนี้นะคุณมีสเปคคุณมีเป้าหมายคุณอยู่แล้วล่ะนะคะแต่คนเข้าคนนี้เขาก็เหมือนกัน เข้ามาเขาจะมีความรักและเท่าเทียมกับคุณเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันให้เกียรติกันและกันนะคะเพื่อนๆไพ่คู่ออกมาด้วยนะคะแต่ถ้าใครคือ ใครที่มีปัญหาถ้าคนไหนคือคนที่ใช่ก็จะวนกลับมานะคะ ตรงนี้ช่วงนี้ มาดูที่ผ่านมากันนิดนึงเป็นยังไงบ้าง บางท่านอาจจะคุยกับธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะตุลลัคนาตุล กุมลัคนากุมเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ Emperor ชาวเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ สามเหรียญนะคะ Knight ถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนที่ผ่านมาธาตุน้ำ บางคนเจอความรักที่อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้ หรือบางช่วงบางเวลาเราง้องแง้งอารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กันนะคะ ตรงนี้นะ จุกจิกกันก็ได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ นะคะสามถ้วยบางคนอย่างเงี้ยนะคะ มีคนมาแทรกในความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ หรือเราไปแทรกเขาก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ที่จริงคุณก็อยากจะตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปแหละ มันรบกวนจิตใจเราเราทำให้เรานะคะทุกข์ คุณมีคนเข้ามาคุยเยอะนะแต่คุณกลัวคุณกังวลเห็นไหมคะที่คุณป้องตัวเองไว้เนี่ยป้องกันไว้นะที่อย่าเข้ามาอะไรประมาณนั้นนะคะคุณกลัวคุณกังวลเราเคยเจ็บเราเคยให้ใจมาเยอะนะคะตรงนี้นะเห็นไหมสามดาบขึ้นมาเป็นความรู้สึกที่ ความรักมันไม่ชัดเจนมันเป็นรักสามเศร้านะคะไพ่ตรงนี้ ใบเดียวมันไม่ได้ขึ้นแปลอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆต้องมีหลายใบประกบกันเยอะแยะมากมายมันถึงบ่งบอกอย่างนั้นนะคะตรงนี้ขึ้นมา บางคนไปเจอความรักที่เริ่มจากการเป็นเพื่อนแล้วรู้สึกดีแต่มารู้เขาก็อาจจะมีคนของเขาแล้วเราพยายามตัดหรือบางคน คุณนี่แหละเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่มาก่อนเป็นสถานะแฟนก็ได้ครอบครัวก็ได้นะคะ เขาอาจจะไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะคนใหม่ๆเข้ามาแทรกก็คือเพื่อนของเพื่อนเพื่อนที่ทำงาน คนที่คุ้นเคยนะคะคนใกล้ตัวของเขาเพื่อนๆตรงนี้นะ The Hermit ชาวกันลัคนากัน คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่านะคุณมีเป้าหมายของเราเพื่อนๆตรงนี้นะเห็นไหมคุณยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คุณก็หยิบดาวขึ้นมาเราก็รู้แหละนะคะว่าเราจะไปทางไหนแต่บางครั้ง เราก็ต้องการแสงสว่างเพราะว่ามันมืดอะนะคะตรงนี้มันไม่ได้มีแสงสว่างเนาะตะเกียงมันดับนะเพื่อนเราเศร้าเราผิดหวังนะความรักเราเสียใจอะที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง นะคะ Emperor นะคะ The Judgment เราอยากจะหลุดจากห่วงวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างก็ได้หรือบางท่านอาจจะเป็นช่วงที่ เคยเจอไหมคะที่ถ้าเราไปเจอใครสักคนหนึ่งตอนที่เราเป็นแฟนคบกับเขาเขาอาจจะยังไม่ได้จบใครดีพอก็ได้ไม่ว่าสถานะเขากำลังมีปัญหาแต่เราอาจจะเข้าไป นะคะ ทำให้เขาได้จบกันเร็วขึ้นที่จริงนะคะมันก็มีเขาเรียกว่าติดวิบากกรรม นะคะหรือไม่ก็คนเรานะคะมาเจอกันหรือมาชดใช้บางอย่างมันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะใช้หนี้เวรหนี้กรรมกันไปก็จบนะตรงนี้นะ นะคะพอเราจบพอเรานิ่งเราเฉยเราเริ่มรู้สึกว่าพอและกับบางสิ่งบางอย่างเราอยากหลุดเขาก็วนกลับมามันเหมือนว่าเรา กรรมนั้นมันจบแล้วเพื่อนๆเราได้รับแล้วผลมันออกมาแล้วอะเนาะอะไรอย่างนี้นะคะมากกว่าหรือคุณก็อยากหลุดนะคะตรงนี้นะมาดูกันฟังเขา มาส่องกันดูกันว่าเขาเป็นยังไงคนที่สองคนรักเก่าของคุณนะถ้าเขาไปได้ดีไปมีความสุขไหมเพื่อนๆเขาทำอะไรอยู่ก็ได้ หรือไม่รักๆเลิกๆตอนนี้นะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเขาเงียบไปเนี่ยแหละส่องมาส่องดู ว่าเป็นยังไง ไพ่เหมือนของคุณเลย <laughs> ตรงนี้นะคะ นะคะขอดูนิดนึงธาตุน้ำ ไนท์ถือเหรียญ เขาไปนะคะเพื่อนๆเขาเดินทางหรือไม่เขาก็กำลังโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอยู่หรือเขามองเหรียญเนี่ยเขานิ่งก็ตามนะคะแต่เขามองเหรียญตรงนี้ที่มีค่าของเขาอยู่นะว่ากำลังวางแผนว่าจะทำอะไรจะทำยังไงดีนะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะ นะคะ 10ไม้เท้าคนนี้งานเยอะงานมากนะคะเพื่อนๆ The Star นะคะ ที่ผ่านมาพวกคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งนะคะสองดาบก็คือทัศนคติไม่ตรงกัน ความคิดคนละทาง นะคะ มีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาเรื่องความคิด หรือที่ผ่านมามันมีช้อยก็ได้ เช่นอาจจะไม่ใช่ เป็นรักสามเศร้าระหว่างคนก็ได้เพื่อนๆอาจจะเลือกงานเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราทะเลาะกันแล้วเราห่างออกมานิ่งเงียบนะคะ เพื่อนๆตรงนี้มันมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจากันนะคะ ตรงนี้นะคะกำลังคิดอยู่ว่าจะกลับมาดีกำลังวางแผนอยู่ก็ได้นะ ความรักบางคนอยู่ไกลกัน หรือบางคนเขาเรียกว่าน้อยใจหรือเหนื่อยนะคะ เดินออกมาหันหลังออกมาเพื่อนๆตรงนี้นะ The Lover นะเขาอาจจะเป็นคนมีตัวเลือกทางเลือกก็ได้ หรือเขาเดินออกมาจากทางเลือกตัวเลือก บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น toxic ที่เขาเจ็บปวดและเสียใจ หรือเขาไปเจอใครที่คิดว่าโอเคนะเพื่อนๆแต่มันไม่ได้โอเคนะ เขายังวนเวียนกับสิ่งเก่าๆก็ได้หรือเปล่าธาตุน้ำใช่คุณหรือเปล่านะหรือเขาวนเวียนกับสิ่งเก่าๆของเขาหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็ได้เนาะมันก็เลยกลายเป็นว่ามีคุณด้วยอีกคนนึงด้วย แต่ว่าตรงนี้คุณไม่อยากอยู่ละคุณตัดสินใจที่จะมูฟนะคะ ตรงนี้เนาะมันเหมือนว่า หรือเขาไปจบอะไรกับใครมาก็ได้ในสิ่งที่เขาเลือกคิดว่าเขาเลือกดีแล้วนะเพื่อนๆตรงนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับเขาก็ได้ นะคะเขาเลือกด้วยเหตุผลบางทีคุณก็คือหัวใจนะคะตรงนี้ก็ได้นะมาดูกัน ว่า เขาคิดและรู้สึกยังไงอะคุณนะคะเพื่อนๆมันเหมือนความรักทะเลาะกันบางคนเหนื่อยนะคะหรือความรักบางสิ่งบางอย่างรู้สึกว่าเขาก็เจ็บปวดและเสียใจนะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อนๆหรือเขาไปเลือกใครสักคนหนึ่ง นะคะมันทำให้เขาจบแล้วก็ได้นะตอนนี้ก็อาจจะคิดถึงคุณอยู่นะคะขอดูกันนะคะว่า สองคนรักเก่าเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะเพื่อนๆ หนึ่งถ้วยใบแรกเลยนะคะ หนึ่งถ้วยเขาเหมือนเขาไพ่ของเหมือนคุณเลยนะคะ มันเหมือนเขาคิดว่าคุณมีคนใหม่หรือยังหรือเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณนะคะตรงนี้ขึ้นมาใบแรกเลย เขาทำไมเหงาจังเพื่อนๆรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกด้อยค่ารู้สึก ที่ผ่านมานะคะเขาเหงาไม่มีคุณนี้รู้สึกเหงาหรือไม่เขาก็มีปัญหาเรื่องเงินทองด้วยนะคะ ถ้าไม่เหงาแปลว่าเรื่องเงินทองหรือเหงาด้วยนั่นแหละเพื่อนๆ นะคะตรงนี้8ถ้วยขึ้นมานะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงไพ่ตรงนี้กระโดดออกมาด้วยนะคะพวกคุณมีปัญหาขัดแย้งกันทะเลาะกัน นะคะตรงนี้ด้วยนะคะ ในถือถ้วยเพื่อนๆได้แชร์รีออด ควีนถือไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ1ดาบ8ไม้เท้าไพ่ใต้สำรับเป็น Emperor นะคะ แล้วก็1เหรียญนะเดี๋ยวจะออกละอันเนี้ยมีน้องให้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อนๆ1นะคะเขาอยากคุยกับคุณไพ่8ไม้เท้าคือการสื่อสาร อยากมาง้อคุณแต่ว่ามีอีโก้มีทิฐินะคนนี้มีอีโก้นิดนึงมีทิฐินิดนึงวางฟอร์มนิดนึง นะคะเขาบอกที่ผ่านมามันเหมือนเขาเหงา เขาโดดเดี่ยวเดียวดายอะไรประมาณนั้นนะไม่มีคุณก็เหงาหรือที่ผ่านมาโดนทิ้งโดนห่างกันทำให้เหงานะเพื่อนๆมันไม่เติมเต็ม นะคะตรงนี้เขารู้สึกคิดถึงคุณคิดถึงคนที่เคยดูแลดีคิดถึงคนที่ให้เขา นะคะเอาใจใส่ดูแลเพื่อนๆเดี๋ยวแชร์รถบางคนเจอความรักที่อยู่ไกลหรือบางคนรอที่จะเจอกันก็ได้อยากเคลียร์อยากคุยนะคะตรงนี้นะอยากมาลองฮึดอีกสักครั้งนึงอะไรประมาณนี้ค่ะอยากเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาถ้า พรหมลิขิตได้ย้อนกลับมาเพื่อนๆตรงนี้นะที่ผ่านมามันอาจจะมีการมีปัญหาเรื่องขัดแย้งกันสำหรับบางท่านธาตุน้ำ เดี๋ยวมาดูกันนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกเลย10เหรียญขึ้นมานะคะ บางคนได้เงินก้อนใหญ่มาหรือยังคะเพื่อนๆนะคะ Temperance ชาวธนูลัคนาธนู2ไม้เท้า Magician นะคะ The Sun บางคนแอบสืบแอบส่องแอบมองกันอยู่นะคะตรงนี้ Wheel of Fortune นะคะ บางคนมีเด็กมาชอบนะคะตรงนี้นะถ้าคนใหม่ๆช่วงนี้4ไม้เท้า8ไม้เท้า Knight ถือถ้วย The Judgment นะคะแล้วก็1ถ้วยนะเพื่อนๆออกแล้ว นะคะตรงนี้เนาะ ขอถอดเลยมันไพ่ของคุณไพ่ตนุใบแรกของคุณด้วยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆตรงนี้มินบอกเลยว่า มินว่ามีคนมาง้อคุณแล้ว ได้พูดได้คุยกันแล้วด้วยได้เคลียร์แล้วด้วยตรงนี้มาเริ่มต้นใหม่ๆนะคะเขาบอกว่าถ้า เขาคิดนะคะเขาบอกว่าถ้าพรหมลิขิตนะคะย้อนได้เขาอยากกลับมาถ้าคุณคือคนที่ใช่ก็ขอให้ได้คุยได้เคลียร์กับคุณความรักมีคนที่แตกต่างกันนะคะบางคนมีหน้าตาทางสังคมเช่นโปรไฟล์ดีหน้าตาดีการศึกษาหรืออายุเชื้อชาติวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันมันต้องมีบางอย่างที่แตกต่างนะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างนะคะที่มินพูด แต่ไม่ได้แปลว่าต้องแตกแยกนะคะคนเราเพื่อนๆรักกันได้ด้วยความต่างก็คือความเข้าใจปรับตัวปรับ balance จูนเข้าหากันพวกคุณกลับมาคราวนี้พวกคุณจะจูนเข้าหากันแต่บางครั้งคุณก็กลัวนะคะคุณกลัวเห็นไหมไพ่ขึ้นมากลัวกังวล กลับมาแล้วดีไหมกลับมาแล้วเขาจะทำแบบนั้นแบบนี้ไหมมันเป็นธรรมดาของคนที่อาจจะเคยเศร้าเคยเจ็บ นะคะตรงนี้แต่ไพ่ตรงนี้มันขึ้นมาบอกว่าคุณอาจจะได้เรียนรู้และให้อภัยกันไป นะคะเพื่อนๆมันขึ้นอยู่กับผลการกระทำของเขาด้วยเพราะ Judgment เป็นไพ่กรรมเขาอาจจะได้รับวิบากกรรมที่ทำกับเรานะคะตรงนี้เนาะกรรมมันก็วนเวียนละค่ะเพื่อนๆเป็นห่วงลูกโซ่นะคะ คุณจะดูตามพฤติกรรมและการกระทำเขาเป็นหลักที่ผ่านมาเขาทำแบบไหนกับเรานะคะข้อดีข้อเสียมากน้อยไหมคนเราผิดพลาดได้ แต่ไม่ใช่ผิดจนซ้ำซากนะคะคุณจะดูตามความเป็นจริงนะคะเพื่อนๆตามเหตุและตามปัจจัยตามผลนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะ จะมีคนที่กลับเข้ามาเพื่อปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้นนะคะแต่ว่าเราอาจจะกลัวและกังวลอย่างที่หมออ่านไปนะเห็นไหมคะไพ่กังวลไพ่กลัวเราก็จะเหมือนมีตั้งหน้าด่านว่าฉันจะกลัวฉันกังวล นะคะตรงนี้นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ๆบางท่านมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะในนี้ตรงนี้นะคะ กลับมาแล้วบางคนดีแต่มินอ่านตามไพ่มินเท่านั้นนะคะเพื่อนๆบางท่านไม่ดีคุณต้องพิจารณาเอาอันนี้มันเป็นไพ่รวมถ้าไปตามหน้าไพ่ของมินคือกลับมาแล้วดีแล้วคุณต้องเป็นคู่กันด้วยนะคะมันถึงดีแต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าแค่คู่วิบากกรรมที่จรกลับไปกลับมาเพื่อชดใช้นะคะให้มันเจ็บและเสียใจนะมันก็จะเจ็บไปเรื่อยๆแต่ถ้าไปตามไพ่เนี่ยนะคะกลับมามันจะดีและชัดเจน อันนี้นะคะไม่รู้ตรงกับท่านใดนะ ขอไพ่แนะนำนิดนึงนะคะคุณไปดูหมอมานะคะตรงนี้ไปดูไพ่ดูอะไรมาเยอะนะคะ ขอดูนะคะไพ่แนะนำยังไงบ้าง สองคนรักเก่าธาตุน้ำ The Sun เพื่อนๆความสุขของคุณคุณมีความสุขนะคะเพื่อนๆกับการเติมเต็มให้กับตัวเองกับการที่เรารักตัวเองก่อนคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีชื่อเสียงช่วงนี้คุณจะสวยมากมีเสน่ห์มีออร่านะเพื่อนๆเลือกได้สวยเลือกได้เนาะเมื่อก่อนเราจะเป็นตัวเลือกของใครหรือเราเศร้าเราทุกข์ใจเพื่อนๆตรงนี้นะ คะ สองไม้เท้า The Magician นะคะ Knight ถือถ้วยหนึ่งถ้วยนะคะ The Empress หกไม้เท้า ใครจะกลับมาเพื่อเดินหน้าสู่ชัยชนะของคุณหรือคุณจะ move ไปข้างหน้านะเพื่อนๆตรงนี้แน่นอนแหละทั้งคนโสดนะคะหรือคนที่มีปัญหา คุณจะมีคนเข้ามาเพื่อนๆนะคะ Emperor กับ Empress ไพ่คู่อยู่แล้วตรงนี้ก็มีนะคะตรงนี้เนาะนะคะ คนที่ห่างกันไปพวกคุณโหยหากันและกันมันเหมือนว่าเราขาดบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องรอ Emperor กับ Empress ไพ่คู่ พระราชาคู่กับพระราชินีถูกไหมคะไพ่จักรวรรดินีขึ้นมาเป็น major ชุดใหญ่มันเหมือนพวกคุณหายกันไปหรือคนโสดอาจจะคิดฉันมีคู่ของฉันไหม นะคะไพ่ตรงนี้ก็บอกอยู่ว่าคือ ไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องเรียกหาถึงเวลาคู่ของเราก็มานะคะเมื่อวันและเวลาที่คู่ควรและเหมาะสมเพื่อนๆคุณจะได้เจอคนคนนั้นเหมือนที่เขากำลังคิดแล้วเรามีคู่บ้างไหมแล้วพวกคุณจะตามหากันเจอไม่ว่าจะอยู่ซอกหลืบไหนของประเทศ ของโลกใบนี้ถูกไหมคะ นะคะแล้วจะมีนะคะแต่ถ้าใครคือคนที่ใช่สำหรับกันและกันกลับมาคราวนี้เพื่อนๆพวกคุณจะมีข้อตกลงบางอย่างเริ่มต้นกันใหม่นะคะตรงนี้นะคะมาปรับเปลี่ยนมา balance กันใหม่เดินหน้าใหม่นะคะตรงนี้นะคะ คุณต้องใช้เหตุผลนะคะ ถ้าคุณเคยเจ็บและเสียใจซ้ำๆกับคนเดิมๆกลับมา คุณต้องใช้เหตุผลแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line ก็อยู่หน้าจอนี้นะคะเพื่อนๆมีนะ แล้ว ID Line ค่าครูนะคะ ใต้วิดีโอคลิปนี้ก็มีนะคะพร้อมที่จะต้องรอคิวนะเพื่อนๆ แน่ใจแล้วว่าอ๋อรอคิวได้ก็ทักเข้ามานะคะ พร้อมที่จะรอคิวได้แล้วก็ต้องเป็นการโอนจองล่วงหน้าเพื่อจะรอคิวดูดวง นะแล้วก็พร้อมที่จะดูดวงตามวันเวลานัดหมายนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ